สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำกับข้าวมื้อเย็นนะครับ จากเชฟ ฉายาเชฟส้มตำเกาดากนะครับ <laughs> วันนี้จะได้เมนูผัดกะเพราหมูสับนะครับ อ๋อเร็วครับ ลดแก๊สหน่อยครับลดแก๊สหน่อยโอเคนะครับ เดี๋ยวกระทะไหม้แล้วครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่เนื้อหมูครับ เราก็ผัดพริกนะครับพริกกระเทียมให้หอมก่อน พอพริกเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปนะครับ ต่อมา ใส่หมูยังไม่เสร็จนะครับ ใส่ลงไปก่อน
ได้นะ
<laughs> ผัดหมูนะครับ ผัดหมูให้หอม ต่อไปก็จะเป็นการใส่เครื่องปรุงนะครับ ใส่มะเขือเปราะลงไปนะครับ เมื่อกี้ปรุงรสด้วยชูรสนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสรสหมูนะครับ เติมมะเขือเปราะลงไป
ใส่เลย ไม่หอม
ต่อไปใส่ใบกะเพรานะครับ ใส่เยอะๆครับ ยิ่งเยอะยิ่งหอม รสชาติ จัดจ้านนะครับ ใส่
เอาน้ำตาลมาแล้ว
ซอสหอยนะครับ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
เพิ่มความอร่อยนะครับ เครื่องปรุงต่อไปก็คือน้ำตาลนะครับ ให้รสชาติความหวาน
ใส่อีกใส่อีก
อันนี้ตามชอบนะครับ เราไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ ตามชอบ ใครชอบหวานมากก็ใส่มากนะครับ เรามาดูหน้าเชฟนะครับ เชฟ มือหนึ่งถือช้อนมือหนึ่งถือตะหลิวนะครับ
มือหนึ่งเนี่ย เทียบมือหนึ่ง คือสูตรใหม่สูตรจากเกาหลี
<laughs> วันนี้ไม่เปิดเผยหน้าตานะครับ วันนี้ใส่หน้ากากนะครับ
สูตรจากเกาหลีใต้
เรามาดูใกล้ๆนะครับ หน้าตาน่ารับประทานนะครับ
ไม่ต้อง เออใส่เลย
มีพิเศษแถมหมูทอดนะครับ
เออนี่ชอบ
หมูทอด หมูชิ้นทอดเล็กๆน้อยๆนะครับ รับรองรสชาติอร่อยแน่นอน ไปดูแล้วน่าจะเผ็ดมากเพราะว่าพริกสดนี่ใส่เป็นกำเลยนะครับ